สายกินสายคาเฟ่ร่างกายขาดน้ำตาลไม่ได้แต่ก็อยากหุ่นดี หรือกินน้อยลงแล้วยังไม่มั่นใจในรูปร่าง ลองมาหลายวิธีแล้วก็ยังมีความกังวลในเรื่องของสัดส่วนและน้ำหนัก ความอ้วนจึงไม่ใช่แค่เรื่องของรูปร่างนะครับแต่เพิ่มความเสี่ยงในโรคของความดันโลหิตสูงนะครับไขมันสูงโรคหัวใจนะครับแล้วก็โรคเบาหวาน นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบต่อความมั่นใจ เมื่อสุขภาพไม่ดีนะครับหุ่นไม่ถูกใจความมั่นใจก็ลดลงตามไปด้วย การลดน้ำหนักหรือปรับรูปร่าง จึงเป็นมากกว่าเรื่องของหุ่นดี แต่เป็นการลงทุนในสุขภาพ Mali Clinic นะครับยินดีให้คำปรึกษาด้วยประสบการณ์ และการให้บริการที่จริงใจครับ
สาม เหตุผลที่ผู้มารับบริการไว้วางใจให้ทาง Mali Clinic ดูแลรูปร่าง หนึ่ง คุณหมอกล้ามีประสบการณ์ในด้านการลดน้ำหนักและการดูแลรูปร่าง และมีความสนใจในความรู้และนวัตกรรมใหม่ๆ จึงสามารถให้คำปรึกษากับผู้ที่มารับบริการได้อย่างเหมาะสม สอง เรามีโปรแกรมการวางแผนลดน้ำหนักเฉพาะบุคคล สาม เรายึดมั่นในมาตรฐานในการรักษาและความปลอดภัยให้กับผู้ที่มารับบริการเป็นสำคัญ พร้อมทีมงานที่ใส่ใจดูแลคุณในทุกขั้นตอน ซึ่งเราไม่ได้ดูแลเพียงแค่เรื่องตัวเลขอย่างเดียวนะคะ เรายังให้บุคลิกภาพที่ดีและความมั่นใจให้คุณได้อีกด้วยค่ะ
ปีใหม่นี้มาเริ่มดูแลตัวเองกันที่ Mali Clinic นะคะ เพื่อหุ่นสวยสุขภาพดีในระยะยาว ให้ Mali Clinic เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยคุณได้ ทุกท่านสามารถเข้ามาปรึกษาแพทย์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะการลดน้ำหนักอย่างถูกวิธี คือก้าวแรกสู่การมีสุขภาพที่ดีและยั่งยืน มาเพิ่มความมั่นใจในปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อให้คุณเป็นคุณในเวอร์ชันที่ดีขึ้น Better Year Better Me ที่ Mali Clinic สีลมสามกันนะคะ